Pay to Win Top Up บริการเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมชื่อดังมากมายให้เลือกเติม และอย่าลืมกรอกโค้ด ZAHH เพื่อเป็นการสนับสนุนกันด้วยนะ คิดจะเติมเกมต้อง Pay to Win Top Up ลิงก์เติมเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับเบอร์ซ่าไอทีนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Seven Knights RE:BIRTH นะครับ กับหอคอยแห่งบททดสอบนะครับในซีซั่นที่สาม Global นั่นเองนะครับ ก็สำหรับ ชั้นนี้นะครับ ชั้นที่ สิบเอ็ด เนาะ อ่ะนะครับ เจอใครก็เจอมีตัวละครที่เป็น ซี ซี นะครับสองตัวใช่ไหมก็จะมียูจินนะอัมพาตเนาะที่อัมพาตใส่เราได้ กับ อันนี้หมดสตินะครับ ก็คือจิน อันนี้มีเลือดไหลเหรอ เป็น damage DoT เนาะ นะครับ ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ไม่น่าจะผ่านยากนะครับสำหรับ ชั้นนี้นะครับ ก็สำหรับหกดาวนะ ก็จะมีในเรื่องของเวลาเราเข้าไปเนี่ยจะมีหมดสติสอง turn นะครับ แต่ถ้าเกิดใครใส่ตัวละครอย่างอีวานเข้าไป ช่วยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะอีวานมี passive นะ ทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยกันสถานะหมดสตินั่นเองนะครับแล้วก็มีการเดทนอกศัตรูแล้วก็มีดูดเลือดนะครับ โอเคนะ ซึ่งทีมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเออมีก็จะเปลี่ยนอีวานนะครับแทนเอลิเซียนะถ้าเกิดใครใช้อีวานนั่นเองนะครับ อ่ะ สำหรับของนะครับ นี่เซคครีนะครับแทโอ ลีน่านะครับเซตเลือด จักรพรรดิคายนะผมใช้เป็นเซตจุดอ่อนนะครับแล้วก็มีแหวนอำนาจเข้ามาด้วยนะ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลย แล้วก็คังุระนะครับเป็นเข้าเป้านะครับ เอลิเซียนะครับใส่เซตปรับสมดุลนะครับเวลาเข้าไปเนี่ยเราจะไม่โดน ซี ซี อะไรทั้งสิ้นนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถปล่อย skill ทั้ง skill หนึ่งนะครับที่จะใบ้ศัตรูก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น skill สองนะทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีพลาดเป้านั่นเองก็ได้เหมือนกันนะทำให้แบบเราจะไม่โดนในเรื่องของ สถานะผิดปกติเนาะ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับก็ใช้เป็น อีลีนนะครับหรือว่าอีกาก็ได้นะแล้วแต่นะอะไรที่เป็นบวก damage กายภาพก็ได้นะครับ อันนี้ผมลองจองเป็น skill บนนะครับก็คือจะมีพลาดเป้าเนาะ กับลด turn buff นะครับหลักๆเลยอยากจะเน้นในเรื่องของนี้มากกว่า ทำให้ศัตรูเราจะได้ไม่โดนอ่ายูจิน นะครับจะได้ไม่โดนยูจินไอ้นี่นะครับ ในการที่มันจะอัมพาตเราหรือว่าเป็นหินจากจินนั่นเองนะไปลุยกัน อ่ะนะครับ เข้ามาโอเค โบ เออโดนเลือดไหลจากเจ้าตัวของอันนี้เนาะ แข็ง เอ้ยสวยงาม โดนไหมหยินไม่โดนนะครับ อันนี้แล้วผม buff ก่อนนะ พอ buff เสร็จนะครับก็ โซ่แทรกกุญแจมือแล้วกัน skill ล่างโซ่แทรกกุญแจมือโบง โอเค สบายนะครับ เรียบร้อยนะหกดาว ตอนนี้ก็ ง่ายๆอยู่นะครับ ชั้นต่อมานะครับจะเป็นชั้นที่สิบสองนะครับก็เจอกับเหล่าโคโค่นะครับ หัวหน้าแก๊ง เด็กเปรตนะครับ <laughs> ก็ชั้นนี้นะครับก็จะเป็นการเคลียร์ลูกน้องนะครับที่โคโค่มันจะเสกขึ้นมาเนาะเคลียร์จบแล้วเนี่ยโคโค่จากที่มันชุบนะครับ skill หนึ่งมันจะชุบนะครับพอชุบมาเนี่ยเราเคลียร์ลูกน้องจบแล้วนะครับเราถึงจะตีโคโค่ได้นะเพราะว่าเวลามันใช้ skill ชุบนะมันก็จะมีพรางตัว นะครับ ประมาณนั้นทีมหลักๆที่จะใช้ก็จะเป็นทีมนี้กันนะครับผมก็จะมีตัวละครซีอินนะครับทำ damage หลักๆแล้วจะจบเร็วจบช้านะครับอยู่ที่การทำ damage ของโคโค่หัวหน้าหลัก นะครับไอตัวชุบเป็นหลักเนาะยิ่งใคร damage แรงๆเนี่ย คือสบายเล่นง่ายขึ้นนะครับอืม อันนี้เซอินเนาะ เซฟตี้บอสนะครับ อ่านะครับนี้บิกกิต คายนะครับเอาไว้เคลียร์ลูกน้องที่มันชุบมาแหละนะครับ นี่โคอี้กันสายฟ้าศัตรูได้นะครับมีศัตรูมีสายฟ้าเนาะมีช็อต ลีน่าฮิลนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอีลีนนะครับใช้อีลีนก็ได้อีกาก็ได้หรือว่าใครจะใช้ตัวแมวก็ได้ที่เป็นกายภาพเหมือนกันนะครับ ไปลุยกัน ยิ่งใครเซอินนะครับแรงๆเนี่ยคือจบไวมาก
เดินเล่นน่ะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็สนุก เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของ
อ่าเปิดมามันก็จะชุบนะครับ แล้วก็บัฟบิกิตไป โอเคจากไฟคาย จากไฟคายบนล่างนะครับ โคโค่เนี่ย skill ที่สองนะมันจะเป็น skill ที่มันตีทะลวง นะครับเป็น skill ที่เนี่ย เอ้ยตีไม่สมบังกันดิค่อนข้างที่จะ แรงนะต้องบอกเลยว่าแรงนะครับ อืม ค่อนข้างแรงเลย อ่ะลีน่านะครับ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
พอลีน่าเสร็จก็ ซีอินเลยนะครับ โป้งบาเซอินเสร็จนะครับก็จะมาฮิวก่อน
เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของนินจา
อ่ะ ฮิวเสร็จก็อันนี้คือเราจะใช้ skill รอนะครับรอบนบิกิตเหมือนเดิมนะครับก็ ผมใช้เป็นบิอ่าบิกิตเนาะบน ข้อที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือเลือดจากแพ็คคายเนี่ยไม่ควรจะเหลือต่ำ กว่าครึ่งหลอดเลยนะเพราะว่าเวลา skill สองเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่า อภิมหาแรง <laughs> แล้วดูนะนะเนี่ยมันจะใช้แล้วดูเออ แรกๆนี่จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ <laughs> อันนั้นไม่ค่อยแรงนะ ไม่ค่อยแรงจริงเหรอเนี่ย เกือบตุย มา แต่พักคาย โอเคสวยอยู่ เฮ้ยอย่าตีตัวหลังดิ โอเค skill สองมันโคตรอันตรายนะ นี่มาแล้ว โอ้ เกือบแตก แต่บายคาย แรงจริงๆ skill สองเขาอะ
ภูมิใจของนินจา
ยิว เออ เออ ก็ ต้องบอกว่าฉันเนี่ย ยิ่ง damage หลักที่เราไปตีโคโค่มันเขาเรียกว่า แรงเท่าไหร่ยิ่งดีนะเราจะได้ไม่ต้องไปสุ่มเสี่ยงกับ skill สองมันเนี่ย มันตีแรงมากๆเลย ไอตัว damage เราอ่ะมันยืนแบบ <laughs> มันโดนแรงแรงมากมีไม้แล้ว เออไอ้น้องเบาหน่อยดิโฮโฮ โอเค เราก็จะวนแบบนี้แหละครับจริงๆไม่มีอะไรมาก มันเฮ้ย เฮ้ยน้องเองตีตัว damage ดีไอโคโค่ ไอโคโค่ลูกน้องแล้วหัวหน้าหน่วย เออตีพวกนี้ไม่เป็นไรหรอกสามตัวเนี่ย ปาด โป้งโอ้แบบนี้ดีนะถ้าหายนะถ้าบนล่างแล้วหายเลยเนี่ยทีเดียวจบโอ้โหเห็นปะ ลูกน้องเราแบบพวกจากพวกจากพัดคายเนี่ยมันได้ทำ damage เพิ่มเติมไงเออ เราจะจบไวขึ้น เออ อ้าวโดนโป้งเฮ้ยไม่ติดขี้ เข้าไปหมื่นเดียวโห
เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของนินจา
เซอิน ผมโดนเซอินวางเกมแล้วอ่ะ <laughs> โดนเซอินวางเกมแล้ว เรียบร้อยเซอินวางเกมผมว่า <laughs> เมื่อกี้มันไม่ชี้มันเข้าหมื่น damage damage ขาวอ่ะ โอเค เอาวนอีกรอบหนึ่งนะครับ
เก้าชิด เก้าชิด หมุน
ทำกับป๋าแบบนี้ไม่ได้นะ เอ้ย เออ เบาหน่อย โอเค ขอแบบรอบที่แล้วอ่ะจากพัดคาย สอง skill แล้วแบบ หายอ่ะเออหายไปเลยสี่ตัว ปื้มบั้มซัมเบ้บ้ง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 ไอตัวนี้มันไม่ มันโดนน้อยไปหน่อยวะ ไอตัวเนี้ย มา อ่าเหลือตัวนึงว่ะจะพัดคาย ต้องซ้ำแล้ว สวยโอเคโอเคยังได้เบิ้ลเทิมโอเค เซอิน <laughs> ลูก รอบนี้ เฮ้ย skill นี้ โอ้เกือบโอเค skill นี้ขอติดขี้บึ้ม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 ปองปองปองหุ้ยหกหมื่น เฮ้ย โดนใจโบ
เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของนินจา
เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันตีคาย ก็เป็นชั้นอีกหนึ่งชั้นที่ค่อนข้างลุ้นนะ อ่า เออตีตัวหน้าไปน้อง เราจะรอดไหมนะครับจากพักคายเราจะรอดไหมครับสำหรับ skill สองของมันเนี่ย มาแล้ว เออ โล่โล่แหวนอำนาจขึ้นแล้ว เฮ้ยรอบนี้มันก็จบแล้วอ๋อมันจบจบไปจากพักคาย ฮิวโอเคมันฮิวมา โซ่แซ่กุญแจมือเฮ้ยสวยสวยอยู่สวยสวยสวยน่าจะจบ skill ล่างน่าจะ น่าจะหาย พร้อม พร้อม ปอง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 โอ้สวยจัด อาจจะไม่ต้องถึงเซอิน นั่น สวยงามนะครับโอ้โห ก็เป็นหนึ่งชั้นที่ค่อนข้างลุ้นนะอย่าให้จักรพรรดิคายตายก็พอนะครับจริงๆอ่ะ เพราะว่าจักรพรรดิคายมันเป็นตัวเคลียร์ wave ไงประมาณนั้นนะครับผมชั้นนี้นะ โอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเก็บ หกดาวนะครับในชั้นที่สิบสองนะครับเจ้าโคโค่เด็กเวน <laughs> อีกหนึ่งชั้นนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นแนวทางในการกดด้วยมันก็จะกดวนแบบนี้แหละนะครับมันก็เหมือนกับซีซั่นก่อนนั่นเองนะครับก็จะไปฝากร้านเติมเกมกันด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับ Pay to Win Top Up นะครับบริการเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีเกมดังหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า Seven Knights เนาะนะครับบีหรือว่าพวก Honkai Star Rail Genshin Impact นะครับก็ สามารถนะครับกดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ